มาดูพระ รูปหล่อปั้มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พระแท้ติดรางวัลที่สอง เอามาพี่น้องชม และศึกษากัน ดูที่ระฆัง ระฆังจะไม่มีเส้นขาดเส้นอะไรสวย ชัดเจนคมชัด ขาด ติดไม่ชัดติดไม่ ไม่ใช่แหละ แล้วไม่ต้องไปชี้ตำหนิหลายจุด เก้าจุดแปดจุด ดูแค่สองจุดพอหลวงพ่อพรหม บริเวณตรงนี้ สำคัญ บริเวณจะมีเส้น ที่แตกออกไป คม คมคม คมมาก ต้องติดชัด ถ้าไม่ชัดไม่ติด แสดงว่า ลอกพิมพ์มาแล้ว เส้นคอตรงนี้ต้องคม คมและชัด ปกตินี่คมชน คมชัด ทุกอย่างคมชัด ถ้าเป็นพระลอกพิมพ์มาก็ จุดสำคัญ ที่สุด ก็คือ บริเวณตรงนี้ ถ้าลอกพิมพ์มาปุ๊บ
ไทม์
หรือก๊อปปี้มาปุ๊บตรงนี้จะไม่ติด
ตื่นได้แล้ว แกนอนนานเกินไปแล้วนะ
ตรงนี้จะไม่ติด สำคัญตรงนี้ดูตรงนี้ ก็ข้างหลังนี้ นี่ยังติดคมชัดนี่ ถ้าลอกพิมพ์มาจะไม่ติด